เป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งเอ็งมันหน้าไม่อายอันโตนี่โอ้โหทางด้านของแกบบี้อักบอลลาฮอเฉ่งยับเลยครับเดอะหมุนอันโตนี่ไปเย้ยแข้งช้างโคเวนทรีแบบนั้นนะครับ โอ้จากนั้นของกราเบียลอักบอลลาฮอครับกูรูปากจัดสับเละอันโตนี่เดอะหมุนของแมนยูครับหน้าไม่อายไปล้อเลียนใส่นักเตะของโคเวนทรีซิตี้หลังชนะจุดโทษในเกมเอฟเอคัพเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ หลังราสมุสฮอยลุนยิงจุดโทษสุดท้ายเข้าไปครับโอ้โหทางด้านของอันโตนี่เดอะมุนครับหันเอามือไปป้องหูใส่นักเตะของโคเวนทรีซิตี้เป็นการฉลองชัยชนะแบบโอ้โหเจ็บช้ำระกำใจนะครับ การแสดงออกของปีกเบเบดอย่างอันโตนี่นั้นครับโดนวิจารณ์มากมายรวมถึงอับบอลลาฮอล่าสุดที่ออกมาเชงผ่านโซเชียลมีเดียเละเทะเลยบอกว่า อันโตนี่ป้องหูตอนฉลองต่อหน้านักเตะโคเวนทรีงั้นเหรอไอ้หมอนี่มันเป็นนักเตะที่ล้มเหลวที่หน้าด้านมากที่สุดในลีกที่สวยงามของเราหรือเปล่า อันโตนี่หน้าไม่อายนายไม่ได้เป็นตัวจริงให้กับโคเวนทรีด้วยซ้ำไปไอ้งี่เง่าเอ้ย โอ้โหอันนี้คือสิ่งที่แกบบี้อักบอลลาฮอสับอันโตนี่เละเทะเลยบอกว่าเอ็งมันหน้าไม่อายไปทำแบบนั้นใส่นักเตะโคเวนทรีทั้งที่เกือบจะแพ้อยู่แล้วนะครับถ้าไม่ได้จุดโทษช่วยไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเอ็งไปเอามือป้องหูเยาะเย้ยเขาแบบนั้นมันไม่สมควรอยู่แล้วอันโตนี่โดนสับเละเลยโอ้โหมิหนำซ้ำทางแกบบี้อักบอลลาฮอยังบอกว่าอันโตนี่ครับไม่ได้เป็นตัวจริงให้กับโคเวนทรีด้วยซ้ำไปถ้าฟอร์มแบบนี้นะครับโอ้โห โดนเข้าไปอีกครับทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงกับพฤติกรรมของอันโตนี่เดอะหมุนของแมนยูเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามันสมควรจริงๆหรือเปล่าจัดไปวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม